ยาย ยาย ไม่ได้นะเห็ดนั่นไม่ได้นะ มันไม่ได้นะยาย อะไรเนี่ย ไม่ได้นะเอาไปวางไว้ที่เดิมเลยไม่ได้เอามานี่
มัน
โอ้นี่เดี๋ยวมาดูนี่เห็ดอะไรเนี่ยยาย โคนน่ะ
ตามกดกระดิ่ง
ก็มาพูดหันหน้ามาพูดหน่อยสิไม่จริงใจเลยพูดแบบนี้เอาไม้มาพูด
ใครอยากจะติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเราได้นะป่าเขาเราธรรมชาติ
โอ้ยเสียงไม่เข้าเอาไม้ก่อนไม้
หน้านี้มีป่ามีเห็ด
ก่อน
เนี่ยดอกเห็ดเป็นอย่างนี้จ้ะ
ไม่ใช่ดอกเห็ดอันนั้นนะพูด
ฮะ
ใหม่แบบจริงใจท่านผู้ชม
อันเนี้ ยดอกเห็ดเป็นอย่างนี้กำลังขึ้นเลย
ฝากช่องด้วย
ฝากช่องด้วยนะคะช่อง
ช่องอะไรก็ตาม
<laughs>
ที่ท็อปเอาไปลงเนี่ยมา
ช่องมั่ว เป็นช่องมั่วกันแล้วกันนะ
อุ้ยมีช่องเยอะ เอาช่องลองช่องประกาศแล้วกันเอาช่องประกาศ Top Betta Thailand พูดดิ
Top Betta Thailand
ฝากว่า
ฝากว่าตาถึง
ไม่ฝากช่องว่าอะไรโอ้ตาถึงเลย ข้าว
ยายจะออกสื่อสิยายไปนั่งทางนู้นนะ
นี่คือ
ไม่ต้องพูดชื่อ
ทำไมข้าวมันน้อยอย่างเนี้ย
มึงกินให้หมดเลย
แม่ห่อข้าวมาแค่นี้เหรอ
ยาย ยายใส่กระเป๋าไว้
เอามีดมา เอามีดมา ปาดไก่ให้นะครับ ปาดไก่ให้นะ
โอ้ยฮอน
ผู้ยายมีดเป็นเปื้อนก็ไม่บอกเนี่ยมันมีแต่ขี้ดินเนี่ยแม่ใครจะกินได้อะแม่อะ
บ้าบ้าบ้า จำแจกดีกว่า เมื่อคืนกินเป็นอะไร เศร้ากัน
อย่าพูดเดี๋ยวเขาจะเห็นในคลิป <laughs> จมเป็นแต่แท้ กี่เมื่อเหรอเด้อย่างเมื่อได้ยายนะ อร่อยมากเลยนะครับอ่ะ
กินข้าวป่า
ขอสัมภาษณ์เลยครับ ว่า
มากินข้าวป่าอร่อยมาก
มันมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยอันนี้คืออะไร
ไข่นึ่งแจ่ว
ไม่นี่อะไรแจวเหรอ อันนั้น
ปลา
ปลาอะไร ปลาแดด
จักปลาแห้งปลาแบบสองแดดสามแดดนั่นแหละ
อันนี้คือไก่นึ่งนะ
ข้าวเหนียว
ไก่นึ่งมีปมใช่ไหมเนี่ย <laughs> อร่อยไหมครับ คุณรัก
อร่อย
แต่งตัวนี่มา นึกว่าจะไปสยามพารากอนหรือเปล่า
เออ
อะไร
ฝูงบินต่ำ
ยุงเหรอ ยุงเยอะมาก
แมงวันหัวเขียวอ่ะ
ไม่ยุงเยอะมากอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
มีแมลงวันหัวเขียวอ่ะฝูงบินต่ำ
สารคดี ไม่ใช่อันนี้มันสารคดีสัตว์โลก มันคงไม่ไปตอมขี้หรืออะไรมาหรอกนะแม่นั่นไงเห็ด
เดี๋ยวค่อยมาคราวหน้า
คราวหน้ามันจะเหลือไว้ให้เราไหม ต้องรอยายมายาย อย่าไปไกลนะเดี๋ยวหลง เรานี่จะลง <laughs> ยายนะไม่ลงหรอกยายมาบ่อย มากินข้าวก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปหาเห็ดต่อ บ๊ายบาย
ที่จะเอาทิชชู่มา
ยาย ยาย ไม่ได้นะเห็ดนั้นมันได้นะ มันไม่ได้นะยาย อะไรเนี่ย ไม่ได้นะเอาไปวางไว้ที่เดิมเลยไม่ได้เอามานี่ มัน โอ้โหยายเอาไปปลูกไว้เหมือนเดิมนี่พญาเห็ด โอ้โหใครบอกให้เด็ดมาเนี่ยเอา รู้ไหมว่า เนี่ยเป็นหลักฐานได้เลยนะเนี่ยจับเลยนะ
หอด
โอ้โหดูสิครับท่านผู้ชม
โอ้ยมาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายขนาดนี้
ยายบอกแน่อย่าลืม subscribe นะ
ยายฝากช่องหน่อยนี่ช่อง Top Betta Thailand หรือเปล่าหรือเอาลงช่องไหนดีมีหลายช่องเหลือเกินยายฝากช่องหน่อยครับอ่ะ เอาเดี๋ยวสัมภาษณ์นี่ไม่อย่าจับไม่สิอ่ะ
อ้าว มาเลยพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องป้องปาย
มองกล้องสิมองกล้อง
ขณะนี้ ยายกำลังสิหาเห็ดอยู่ บทติดตามเนี่ยมาเก็บเห็ดป่าเขาเท่าเรา
ติดตามยังไงติดตามยังไง
มาเก็บเห็ดตามป่าเขาเราธรรมชาติ
ในช่อง
นะ
เดลต้า
พูดสิไหม
ช่องอะไร
ช่องอะไรก็ตามให้ติดตามไหม ควรติดตามไหมในช่องเนี้ย
ช่องยายบัว
เออ
บัวบัวบัว
เอาไปช่องตัวเองซะแล้ว
บัวน้ำสอง
ถ่ายแทบตาย
บัวน้ำสอง กำลังเก็บเห็ดอยู่
บัวน้ำสองเป็นอะไรกับแม่น้ำหนึ่ง
กดติดตาม
เดี๋ยว
กดติดตามกด
เป็นแฟนคลับแม่น้ำหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ฮะบัวไม่ใช่ไม่ใช่
คุณหน้านะเราเนี่ย ไม่ใช่นะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์
ก็ติดตามกันแล้วก็จะ
subscribe ดูนะคะ ขณะนี้กำลังเก็บเห็ดค่ะได้เห็ดกำลังเต็มคุแล้วนี่
อ๋อไหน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 
เนี่ยเต็มกระป๋องแล้วนี่
อ๋อ
เนี่ยเห็ดละโงกค่ะ
อย่าจับสิอย่าจับไหมนี่
นี่เห็ดละโงกดอกเดียวมีดอกเดียว
คุณเอามาจากไหน
เอามาจากตรงนู้นน่ะ
อย่าเลยฉันเห็นคุณซ่อนใส่กระเป๋ามาซื้อมาจากตลาดใช่ไหม
นู่น บัวเก็บเอา
<laughs> เอาขอสัมภาษณ์หน่อยจริงไหมที่คุณยายขโมยเห็ดดอกนี้มาจากตลาดและทำท่าว่าหาได้
เอาไปทำร่มได้นะ
<laughs> ใหญ่มากเลยนะนี่คือเห็ดละโงก
เห็ดละโงก
โอเคเห็ดละโงกนี่
นี่รดน้ำโกโก้
เหลือดอกเดียว
อย่าจับสิ
แล้วมันจะหักขามันออกซะ
แจ็คไผ่เป็นคนหาได้ กินข้าวต่อแล้วกัน ดูสินี่มันน้ำอะไร ฮะ ฝน
เฮ้ย
เอา ไม่นี่มันน้ำอะไรเนี่ย
น้ำจากเขานี่แหละ
อ๋อ
น้ำที่มันซับไว้ในเขาแล้วมันก็
มันเนี่ยน้ำมันอยู่ตรงหินเนี่ย
แม่
หินตกน้ำมัน
หาแม่กันเหรอ
มันสูงนะใหญ่ ปลาลิงที่ดื้อแท้
ต้องขึ้นไปหาแม่เหรอแล้วค่อยไปทางนู้นเหรอ
ไปจ้ะขึ้นก็ขึ้นแม่เดินตามมาทำไมมาดูเห็ดเฉยๆนี่ไงเห็ด นี่ไงเห็ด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 
ยายสะเอาเบิดแล้ว
สะในใดนี่เบิ่งมียังซะนี่ นี่นะ ใช่เห็ดอะไรเนี่ย
บอเอาบอเอา
มันใช่แม่
บอ เอาลูก
ยายไม่ได้เดินมาถึงนี่
น่ะดอกมันน่ะลูก
ไหน
แม่นยายจะสะเอาไว้เดี๋ยวบอก
มันใช่แล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยไป
ค่อยจะเอาหรอ
ไหนดอกไหน โอ้นี่ไง โอ้ทางมันแคบจังเลย ไม่เอาดีกว่า มันเหมือนยายมาเอาแล้วเนี่ย แต่อันเนี้ย เอ้ยตกเขา มันเห็ดอะไรเนี่ย แมว คือมัน โอ้ยรอด้วย ทางมันชันมาก รอด้วยสิ คุณ วิชาตัวเบาหรือไง เดินตัวเบาแล้วนะไม่ถืออะไรเลย
เดินทั้งไหนอยู่นี่
เอาจะลงไปอีกแล้วเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้จากทางนั้นนะยายมาแม่ มาขอดูดิว่าได้เยอะแค่ไหน มา ไหนมาดูเห็ดสินะ
เยอะมาก
เป็นยังไงบ้าง โอ้นี่เดี๋ยวมาดูนี่เห็ดอะไรเนี่ยยาย
เฮ็ดอันน้ำมันน้ำเมาแก้เขาเด้เขาหลายแล้ว
เอามาดูดิเห็ดที่ผมเก็บมาเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ย แม่ก็ไม่มาเอาใส่เลยเนี่ยมันพังเนี่ย เนี่ยอยู่ในถังใบนี้
ใช่ ใช่เออนี่แหละกินเป็นอย่างนั้น
มีหน่อไม้ด้วย
มาไม่ยาวมาใส่
ทำไมอ่ะ
มันจะทับเห็ดไม่เอา เนี่ยเห็ดแบบนี้อร่อย
ไหนเห็ดแบบไหนอร่อย
มันจะมีเป็นหมูนี่แหละนี่แหละเนี่ยมันจะมีเป็นหมูต้องเขี่ยหาเยอะๆน้ำกินยาอยู่ไหน
โอ้
เห็ดมีไปหมดเลย
ครึ่งถังยัง เต็มถังแล้วพอไหม
เต็มถังแล้วก็พอละเต็มถัง
นี่มีอีก
เอามาใส่
มันจะเต็มให้ไหมเนี่ย
เต็ม
ดูถังใบเบอร์เริ่ม
ยังไม่ถึงปลาเลยเนี่ย แค่ครึ่งเอง เนี่ยดอกขึ้นใหม่ๆ
เราอยู่บนยอดเขาหรือยังตอนนี้เอเวอเรสต์เนี่ย
ใช่อยู่ตรงกลาง
เขาอะไร ฝากช่องหน่อยฝาก subscribe หน่อยเอาพูดหน่อยหันหน้ามาพูดหน่อย เอาใช้ไมค์ด้วยเอาเห็ดเป็นไมค์ ช่อง YouTube นี่แหละให้กดอะไร สับอะไร โทษน่ะ ก็มาพูดหันหน้ามาพูดหน่อยสิไม่จริงใจเลยพูดแบบนี้เอาไม้มาพูด
ใครอยากจะติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเราได้นะป่าเขาเราธรรมชาติ
โอ้ยเสียงไม่เข้าเอาไม้ก่อนไม้
หน้านี้มีป่ามีเห็ด
ก่อนไม้ก่อน
เนี่ยดอกเห็ดเป็นอย่างนี้จ้ะ
ไม่ใช่ดอกเห็ดอันนั้นนะพูดใหม่แบบจริงใจท่านผู้ชม
อันเนี้ยดอกเห็ดเป็นอย่างนี้กำลังขึ้นเลย
ฝากช่องด้วย
ฝากช่องด้วยนะคะช่อง
ช่องอะไรก็ตาม
<laughs>
ที่ท็อปเอาไปลงเนี่ยมาอ่ะ
ช่องมั่ว
นะ
เป็นช่องมั่วกันแล้วกันนะ
โอ้ยมีช่องเยอะ <laughs> เอาช่องล่องช่องประกาศแล้วกันเอาช่องประกาศ Top Betta Thailand พูดดิ
Top Betta Thailand
ฝากว่า
ฝากว่าตาถึงฝากว่าตาถึงฝากว่า ตาถึงตาถึง
ไม่ฝากช่องว่าอะไรโอ้ตาถึง <laughs> ยาย
โอ้พูดไม่เป็นอะ
อ้าวเมื่อกี้ยังพูดได้อยู่เลย
ฝากช่องด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราได้นะ
พวกเราอะไร
เรา
ยายคนเดียว
ยายบัว
ไปแล้ว
ไปละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหาเห็ดก่อน
10 นิ้วขึ้นพนมแทบสิก้มลงกราบเมื่อได้ฮู้ว่าเจ้าสิไปกับเขาหักของสองเฮาคงสิบ่มมดอกคืนนี้เมื่อเจ้าเอาเขามาทับที เฮาผู้นี้สิเฮ็ดใจไม่ว่าบ่เข้าใจนางอ้ายผู้นี้สิถอยออกคันเขาอยากได้ใจนางอ้ายก็เป็นคนธรรมดา บ่มีหยังดีจักอย่าง ก็พอสิฮู้โตเจ้าของดี ว่าบ่มีหยังดีจักอย่าง บ่ต้องเว้าอีหยังถ้าเกิดว่าเจ้าสิไปนำเขาอ้ายสิอดเอาดอกเด้อความเจ็บในมือนี้ ให้เจ้าไปเจ้าไปดีอ้ายผู้นี้มันคงสิบ่ตายบ่ต้องเว้าอะไรบ่ต้องมานั่งอธิบายเจ้าคงฮักเขาหลายอ้ายบ่ตายดอกซ้ำนี้ ยังฮักคือเก่าบ่ไปไส ยังฮักหลาย คิดฮอดเจ้าเด้อ
แม้ฉันไม่มีอะไรดีๆและฉันเป็นเพียงแค่คนที่ดีฉันมีเส้นทางของฉันเท่านี้ บอกให้เธอได้รู้สันดานของฉันไม่มีอะไรหากเธอไม่เข้าใจให้ฉันได้ทำให้เธอได้เห็นฟังมาฟังลองฟังถึงเพียงในใจที่ฉันมี เธอก็เป็นคนเดียวคนเดิมที่ดีที่ฉันเคย Why oh motherfucker ex talk to my door
พอสิฮู้โตเจ้าขอ งดี ว่าบ่มีหยังดีจักอย่าง บ่ต้องเว้าอีหยังถ้าเกิดว่าเจ้าสิไปนำเขาอ้ายสิอดเอาดอกเด้อความเจ็บในมือนี้ ให้เจ้าไปเจ้าไปดีอ้ายผู้นี้มันคงสิบ่ตายบ่ต้องเว้าอะไรบ่ต้องมานั่งอธิบายเจ้าคงฮักเขาหลายอ้ายบ่ตายดอกซ้ำนี้ ยังฮักคือเก่าบ่ไปไส ยังฮักหลาย บ่ต้องเว้าอีหยังถ้าเกิดว่าเจ้าสิไปนำเขาอ้ายสิอดเอาดอกเด้อความเจ็บในมือนี้ให้เจ้าไปเจ้าไปดีอ้ายผู้นี้มันคงสิบ่ตายบ่ต้องเว้าอะไรบ่ต้องมานั่งอธิบายเจ้าคงฮักเขาหลายอ้ายบ่ตายดอกซ้ำนี้ ยังฮักคือเก่าบ่ไปไส ยังฮักหลาย คิดฮอดเจ้าเด้อคนดี คิดฮอดอยู่เด้อคนดี